พี่ผมบ้างแล้วครับ คนมันรักข้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามเลยนะคุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนมาแล้ว
เตรียมไว้แล้ว
ถูกต้องครับ เพลงคนมันรักครับ
No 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 no.
ใช่ที่ฝันก็เป็นไม่ยากเท่าไหร เธอจะร้อนฉันจะรักจะเย็นเป็นน้ำฉันจะรัก เธอจะรั้งฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ เธอจะหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอก็อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ดีแล้วนะ
ดีแล้ว จะจะได้มันจะได้
มันลืมไปแล้วอะไม่รู้ว่ายังไง
ใช่ใช่ ดีแล้วแบงค์จะได้ไม่ต้องไปอืม ไป แบงค์จะได้แสดงออกได้เป็นเต็มที่ของแบงค์คุณเจว่า
ต่ำไปไหมครับ ไม่รู้สึกมันต่ำไปไหม
ก็อาจจะนิดนึงถ้าจะบวกก็บวกได้ครึ่งครึ่งสักครึ่งเสียงอะไรเงี้ยเอาไหมสัก half step คีย์หนึ่ง
ลองลองดีไหมครับ
ได้เลย
เผื่อจะสบายขึ้นกว่านี้เผื่อได้ feel ขึ้น
ใช่ แต่คุณอยากให้อยากให้ feel เรื่อง rhythm มันชัดกว่านี้หน่อยคือ คือแบงค์แบบเหมือนเหมือนกับแบงค์เน้นเน้นสี่อันเท่ากันจังหวะมันจังหวะสี่จังหวะเท่ากันไปหมดคุณอยากให้มัน เน้นที่สองกับสี่ใช่ไหมคุณจะเคยพูดแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ลอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
อือฮึบวกหนึ่ง
คือนี่หนึ่งคีย์ไม่ใช่
ก็ก็คือหนึ่งคีย์
ก็คือหนึ่งคีย์เลยนะ
บวกหนึ่งก็คือหนึ่ง
เพราะว่าไอ้ครึ่งครึ่งนั้นก็คือมันขึ้นทีละครึ่งก็ต้องเป็นบวกสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เท่ากันหนึ่งคีย์ก็คืออย่างนี้ ถ้าถ้าภาษาดนตรีบอกว่า เขาถ้า whole step อะคือสองคีย์โอเค whole step สองคีย์ถ้าเกิด half step อะหนึ่งคีย์ ก็เมื่อกี้คือขึ้นไป half step คือขึ้นไป ขึ้นไปบวกหนึ่งอะไม่ต้องที่มันบวกหนึ่งโอเค อ่ะ แบงค์มาทำ exercise เรื่อง groove กับคุณเจหน่อยไหมโอเค สองกับสี่นะคุณเจให้เน้นสองกับสี่นะลองสมมติคุณเจไปให้ตกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ทำนี้ หนึ่งสองสามสี่ one two three เธอไม่รักฉันรู้เธอไม่รักฉันรู้เนี่ยแล้วก็ให้ให้ได้ feel เนี่ยโอเค one two three ร้องด้วยป่ะครับ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนาน
สองสาม
เธอจะคิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร
สี่ one two three
เธอจะร้อนฉันจะรักจะเย็นเป็นน้ำฉันจะรัก
อ่ะอ่ะโทษทีผมพูดผิดเอาใหม่นะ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 พี่นะ one two three four เธอไม่
ไม่รักฉันไม่รู้
เออเอาใหม่อ่ะ one two three เธอ
ไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนาน
แต่ยาก
เธอจะคิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร
มันต้องมันมันมันจะต้องอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็น groove แบบแบงค์ แบบสมมติว่ามันเป็น เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้เธอเธอเธอฉันจะรู้กันมาตั้งนานต้องอย่างเธอ เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอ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 มันจะต้องมีอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะ เนี่ยลอง feel rhythm สองแล้วสี่นะ นี่ไปเรื่อยๆนะ
Hey
จะบอกว่า
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนา
ไม่มีอะดิ อ๋อซื้อได้ซื้อแถวเซ็นทรัลได้
One two three
น
โอเค
เธอไม่
four
โอเค
คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร
ได้ได้ได้
One two three
เธอจะร้อนฉันจะรักจะเย็นเป็นน้ำฉันจะรักเธอจะรั้งฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ เธอจะหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ
แล้วแล้วพอไปใส่ในเพลงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะแบบทำให้ทุกอย่างมันมันจะดูนั้นมากขึ้น
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้
ก็แบงค์แบงค์จะไปเน้นคำไหนก็ตามสบายแบงค์แต่คุณจะอยากให้ groove มันเป็นอย่าง feel อย่างเงี้ยโอเค
ได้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 
โอเคเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้เรื่องเรื่องเรื่องการใช้เสียงอะไรเงี้ยคุณเจไม่ห่วงเรื่องแบงค์ว่าสามารถร้องได้สบายมาก แต่บวกหนึ่งนะ โอเค
ต้องบวกหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อืมคุณเจว่าบวกหนึ่งแล้วฟังมันมันฟังดูแบบสดใสกว่า
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ครับผมคุณเจขอบคุณครับ
แล้วแล้วก็ไปท่องเนื้อมาดีๆนะ
ครับผม ครับคุณเจขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ เอาซีดีไปด้วยแบงค์ อุ๊ย ได้ไหม
ยากอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไปฝึกเรื่อง groove อีกแล้ว ต่อไปเพลงไทยพี่ เฮ้ยพี่ เฮ้ยอุ๋งอิงถ่ายอยู่ เดี๋ยวตามอุ๋งอิงครับ
ที่ครูเขาคอมเมนต์มาคือเรื่องมักจะย้ำบ่อยๆก็คือเรื่องอะไรอีก groove
รูปเพลง
ทำมาลูก
รูปปาก
groove เออสัปดาห์นี้จะต้องมาฝึกเรื่อง groove กันนิดหนึ่ง
อ๋อเพลงเร็วนะ
เออแต่เพลงที่มันมีจังหวะขึ้นมา เนกอะปะ ถูก <coughs> เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเพลงที่ สนุกสนานขยับแข้งขยับขาได้ แต่ก็ไม่ได้ว่าถึงกับเต้นกัน อุจจาระแตกนะ เพลงของแบงก์ก็จะได้เพลง เอ่อ
นี่พูดจริงเหรอ
มือว่างๆของอ๊อฟปองศักดิ์
นี่พูดจริงปะ
อะไร
อย่าเล่น
พูดจริงสิเราเล่นอะไร
เราเล่นใช่ปะชื่อเพลงบอกเพลง
เออพูดจริง
ไม่ไหนบอกน้องของพี่ไอ้อะ
ฉันโกหก
ไม่ได้แบบเครียดใจหายแบบเฮ้ยพี่หอมไม่เอาอ่ะต้องเต้นไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ
โอ้
ต้องเป็นไหมเนี่ยพี่
การร้องเพลงเร็วไม่ค่อยสนุกกับพี่เต้
สบายเลย
ไม่เคยสนไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั่นไง จะทำยังไง โอ้ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
เรื่อง groove เรื่องอะไรคุณเจว่าดีแล้วครับแต่คุณเจว่าอ่าอ่าไอท่อนท่อนคอรัสมันค่อนข้างจะสูงใช่ไหมแล้วก็คุณเจว่าเหมือนกับอิงใส่มาเต็มตลอดเลยอะแล้วมัน repeat ตรงคอรัสหลายทีใช่ไหมมันก็เลยเหมือนจะเหนื่อยๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวคุณจะไปดูให้แล้วครับแล้วตรงช่วงโซโล่เมื่อกี้ที่อ่า ที่ที่อุ๋งอิงใส่อ่า improvise มาตรง ad-lib คุณเจว่าก็คุณเจชอบนะแต่คุณเจว่ามันเยอะไปหน่อย
อืมค่ะ
คุณเจคุณเจชอบตรงที่เราอ่าอ่าอ่าตอนแรกๆอ่ะ
ค่ะ
สักสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วพอแป๊บหนึ่งก็อาจจะแบบ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่
เบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่น
คือมันไม่จำเป็นจะต้องมีตลอดนึกออกป่ะครับ เพราะว่า มันก็ต้องมันก็คือ
อยู่ที่ feel นะคะ
ใช่อยู่ใน feel แต่ว่าอ่าไอไอช่วงแรกๆที่เราทำที่เป็นเออเอออะไรนะอันนั้นคุณจะชอบอันนั้นดีแล้วแล้วก็อาจจะไม่ต้องต้องท้ายๆไม่ต้องใส่มากก็ได้ก็ไม่ต้อง
ค่ะ
sometimes less is more
โอเค
ใช่ไหมอ่าฮะ <laughs> แล้วก็
There's one more เออมี <laughs> อีกเรื่องที่พี่เขาฝากมาถามมาตรงเนื้อของบอกว่าเอ่อไม่คำว่าไม่อะไรสักอย่างนะคะฉันเป็นอะไรไม่รู้หรือว่าฉันเป็นอะไรไม่รู้คือถ้ามันมีปัญหาเรื่องโน้ตป่ะคะถ้าลองเป็นฉันเป็นอะไรไม่รู้ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงถ้ามีแต่ฉันเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อเป็นไม่เป็นไม่แบบไม่ไม่เลยใช่เหรอ
ไม่ค่ะฉันเป็นอะไรไม่ต้องจริงๆก็เป็นใหม่นะคะ
คุณจะชอบเป็นใหม่มากกว่า
อืมค่ะ
ไม่มันมันไม่ต้องแบบร้องให้แบบเดๆก็ได้มั้งครับอ่าอย่างเขาว่าหัวใจอะไรเงี้ยมันคุณคิดว่ายังเรายังบีไปหน่อยนะ
ใจเป็นใจค่ะ
ใช่ใช่อ่ะลองเธอ
เธอ
เธอ
เธออีกแล้ว
โอ้ย
ที่
ไม่ไปละ
อ๋อ
ลองกันใหม่ดีกว่า
เธอ
ใช่ไหมด้วยครับ one two three go
เธอเธอเธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจจะไปไหนจะใครมากมาย
ในเห็นไหม
จะไปไหน
เห็นไหมในเป็นไหนไหน
จะไปไหนจะใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ
Good.
ไม่ว่าอยู่อยู่ที่ไหนใจดวงนี้ยังคงละเมอหลับตาฝันก็ยังพบเธอ
คำว่าฝันก็ไม่ต้องฝันโอเค
หลับตาฝัน
มันก็ไม่ไม่ต้องหลบแต่เพียงแต่ว่าคุณจะไม่อยากให้เป็นฝันไม่ต้องเอานอนหนู
หลับตาฝันหลับตาฝันยังไงคะ
คือมันแบบเราเราจับเมื่อกี้นิดนึงอะครับโอเคแบบเมื่อกี้เมื่อกี้เราเป็นหลับตาฝันก็ยังคุณอยากแค่ขอขอแค่หลับตาฝันก็ยังพบแค่เนี้ย
หลับตาฝันก็ยังหลับตาฝันก็ยังพบเธอก็มีแต่เธอ
ฉันก็ไม่ต้องเป็นฉันเป็นนะครับฉันเป็น
ฉันเป็นอะไรไหม
yes อ่ะฮะ
คือยืดยืดหน่อยใช่ไหม
ก็คือมันคือเหมือนกับว่าต่อคำเอาคำมาต่อกันนิดนึงอะไม่ไม่ต้องเพราะว่าถึงถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเร็วเราไม่จำเป็นจะต้องร้องเป็นคลิปคำครับเน้นที่
ค่ะ
groove มากกว่าเรื่อง groove เราก็ได้อยู่แล้วอือฮึแต่ก็จะคิดว่าวันนี้เสียงอุ๋งอิงดูฟังดูเหนื่อยๆเพลียๆนะไม่สบายป่ะครับ
ค่ะ เหนื่อยมากกว่า
อ๋ออือฮึก็ก็พักผ่อนดีๆแล้วก็ไปท่องเนื้อมากันหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับตอนนี้คุณเจเขาสอนอะไรบ้างครับ
อันนี้คุณเจนะคะเรื่องที่มันเป็นปัญหาตอนนี้คือเหนื่อยค่ะมันเสียงคุณเจยังฟังออกเลยว่าหนูเหนื่อยอะไรอย่างนี้ก็มีปัญหาเรื่อง
มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
มีปัญหานิดนึงอะค่ะเอ๊ะเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว
อ้าว เพิ่งเรียนมานะลูกกลับไปเรียนใหม่ไหม
กลับไปเรียนใหม่อีกรอบนะคะ
ไม่ใช่ คุณจะว่าไงบ้าง
เรื่องครูไม่มีปัญหาค่ะเหลือแต่ว่าบางบางช่วงบางตอนแค่